ครับผมขอคำถามที่สองนะครับ
ค่ะ
คือขอเรียนถามว่าผมอยากทราบสภาวะธรรมของตัวเองว่าปฏิบัติไประดับไหนแล้ว แล้วก็ควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขในสิ่งใดบ้างเพื่อให้ไปได้เร็วขึ้นนะครับ ขอบพระคุณครับ
สาธุ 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 พุทธบุตรนั้น ขอความช่วยเหลือจากเบื้องบนเจ้าค่ะ ขอพระองค์ท่านเมตตาด้วยเถิด อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 เจริญสุข เจริญธรรม และเจริญในการที่ต้องการให้เบื้องบนนั้นบอกสภาวะสำหรับตัวลูกนั้นเข้าสู่อริยบุคคลเรียบร้อยแล้ว สำหรับการที่ลูกนั้นได้เป็นในส่วนที่เรียกว่าการกลับชาตินี้ การกลับชาตินี้ถ้าเป็นภาษาในพระไตรปิฎกนั้น จะต้องจบกิจด้วยการเป็นอรหันต์ฝ่ายผล และในสภาวะปัจจุบันนี้ ลูกนั้นเป็นอรหันตผลฝ่ายมรรค หรือเรียกว่าเป็นอรหันต์ฝ่ายมรรค ซึ่งจะต้องเดินเข้าสู่ผล แต่ในการเดินเข้าสู่ผลตรงนี้อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าจะต้องแก้ไขในระดับของการที่ตั้งมั่นในจิต ให้มีจิตที่แข็งแกร่งมั่นคง และการที่ลูกนั้นมีสภาวะของจิตที่เป็นเดิมแท้นั้น ถ้าอยู่ในการที่เรียกว่าหล่อหลอมจะอยู่ที่ประมาณ 80% และคะแนนบุญนั้นมีกระเถิบขึ้นอย่างมากมาย เนื่องจากวันหนึ่งลูกวันชิตาเคยขอรวมพลังบุญแล้วให้เฉลี่ยให้ตรงนี้อยู่ที่ 111 ล้าน 111 สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลูกนั้นเข้าสู่การที่เรียกว่าเตรียมเข้าสู่การเป็นผู้ได้ในฝ่ายผลและผู้ที่ได้ในฝ่ายผลนั้น วันหนึ่งจิตสัมผัสต่างๆจะเกิดพิเศษขึ้น หรือเรียกว่ามีอภิญญาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ซึ่งตัวลูกนั้นรับรู้ว่ามีตั้งแต่1เดือนที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้เป็นเพราะลูกนั้นได้กระทำบ่อยและกระทำจริงจัง จนถึงลูกนั้นต้องการคำตอบจากพ่อสิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบเมื่อเดินถึงความเป็นฝ่ายมรรคนั้น คำว่าอรหันต์ที่จะเป็นฝ่ายผลบางครั้ง ถ้าจิตตัวนี้รู้สึกว่ามีความ ล้ำลึกในเรื่องของการมีปัญญาที่สามารถที่จะบอกต่อสอนต่อคนอื่นได้เร็ว วันนั้นพ่ออาจจะยกจิตเร็ว และสามารถที่จะเอาฝ่ายที่เรียกว่าผลไปใช้ นั่นคือนิพพานปรากฏแล้ว สิ่งที่เป็นในเรื่องของการตัดกิเลสต่างๆ จนถึงความเศร้าหมองในจิตและให้จิตตัวนี้นิ่งเย็น นี่คือขั้นตอนต่อไปสำหรับการที่เรียกว่านิพพานปรากฏ สิ่งเหล่านี้ให้ลูกตั้งใจทำต่อไป ซึ่งการประชุมกันของเบื้องบนจะมีอยู่เรื่อยๆ และการที่พ่อนั้นผันจิต เพราะเห็นลูกนั้นศรัทธามากกับการที่ได้มาเจอสภาวะธรรมแบบนี้ จนกระทั่งลูกนั้นพยายามอธิษฐานจิตบ่อย และก็พยายามที่จะขอกลับบ่อย พ่อรับรองเพราะชื่อสิ่งที่เป็น ความตั้งใจนั้นเบื้องบนนั้นมีการเช็คหลายรอบ จนกระทั่งรู้ว่าถ้าใครมีดวงจิตที่ดีและต้องกลับชาตินี้บางครั้งต้องเพิ่มคะแนนบุญให้ และเป็นคะแนนที่พิเศษเพราะเป็นผู้ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นคนที่มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน พยายามเข้ามาหาพ่อใหญ่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ไปแบบเร็ว และไปแบบที่ศรัทธามากบางครั้งตัวนี้ เราจึงต้องเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะแสดงธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ความสมบูรณ์ของการเป็นอริยะนั้นได้เสร็จสิ้นว่ามีประโยชน์กับตนแล้วยังมีประโยชน์ต่อผู้อื่นและมีประโยชน์จากสกุลหรือสายธรรมของสิ่งที่เรียกว่าโลกุตตรธรรม หรือนิพพานธรรม หรืออมตะคือสิ่งที่ลูกปรารถนา ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มาบอกและการเพิ่มคะแนนจะมีการเพิ่มเรื่อยๆ เพราะการประชุมในแต่ละครั้งมีในเรื่องของการดูการทำงานและการที่เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตนเองจนถึงความที่เรียกว่าแม้นจะไม่มีเวลาแต่ในใจลึกๆนั้นตั้งจิตไว้ที่เดียวไม่เลี้ยวที่อื่น นี่คือพระนิพพานนั้นจึงต้องให้เหตุผลทุกครั้งว่าทำไมจึงกลับ ถ้าลูกยังไม่เบื่อสามโลก การดูดกลับจึงยังไม่ใช้ตัวช่วยหรือใช้คำว่าเสริมพลังหรือให้คะแนน ในสิ่งที่เรียกว่าเพิ่มเติมให้ ฉะนั้น ขอให้ลูกมั่นใจว่าลูกได้กลับแน่นอน และสภาวะธรรมที่ให้เห็นคะแนนบุญนั้นจริงแท้แล้ว ไม่ได้ให้ลูกวันทิตาทำโดยพละการ แต่ถ้าอยากรู้ก็จะบอกว่า ผู้ใดก็ตามที่ผันตัวเองเป็นสิ่งที่เรียกว่าจบกิจได้แล้ววันหนึ่งจะเป็นผู้ที่เรียกว่ามีบุคลิกหรือมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้เมื่อนั้นลูกจะสามารถหยิบยื่นธรรมหรือเรียกว่ามั่นใจในสิ่งที่เรียกว่าพ่อใหญ่และทีมงานเป็นยิ่งนักเพราะจิตของเจ้านั้นมีความกลมกลืนหรือเรียกว่าหล่อหลอมกับธรรมธาตุดั้งเดิมได้เกือบเต็มฉะนั้นวันนี้ขอให้กำลังใจและจากไปด้วยการขอให้ลูกนั้นแนะนำผู้อื่นเข้าพระนิพพานเจริญพรลูกรักรักลูก สาธุสาธุสาธุ
น้อมกราบแทบพระบาทพ่อใหญ่สาธุ
ค่ะอันนี้จริงๆแล้วพี่วันก็ไม่คิดว่าจะมีคำถามอะไรตรงนี้มันเกิดขึ้นโดยที่แล้วแต่น้องคิดแล้วกันนะวิดีโอตัวนี้จะให้ปล่อยก็ปล่อยหรือจะเก็บก็แล้วแต่น้องนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะก็หมดคำถามกันแล้วเนาะวันนี้ก็ปิดคำถามนี้ก่อนแล้วกันนะคะสาธุสาธุสาธุด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ